คือมีสองเครื่องช่องไหนอีก
ต่อพารวยครับ อืม
อืม
อ้ายพองพองพารวย
โอ้พองพองโอ้ไอ้พองพองพารวย
หนังสือยังบ่งามติ
เออแม่นบ่
ซื้อมวนอยู่ไอ้อ้วนอ้วนๆเดี๋ยวไปใช้ไอ้อ้วนอ้วน
ที่ อันอ้วนที่ราชการครับ
โอ
ที่ราชการอยู่ฝั่งอันนี้ศรีสะเกษ
้ อ๋อเลยบ่ได้มาเนาะ
ครับอาจจะจ้อยกับที่ราชการอยู่ฝั่งบุรีรัมย์ เขตวันอันตรายว่าซั่น
อืม
เอาให้มันภาพชัดเจนเนี่ย
บ่บ่ดำดอกครับเป็นน้องกล้องซื้อ
เป็นน้ำกล่องโทรศัพท์ต้องเปลี่ยนใหม่
อืม
กล้องไม่สวย
ในจักซับเหรอ
เอามีหยังก็ถามมาค่ะ ให้เวลาสิบนาที
สิบนาทีบ่
โอเคครับ
สิบเอ็ดนาทีก็ได้
ครับผมเป็นนะครับงวด ที่จะมานะครับ
งวดนี้ตี
ฝันดีไปเนาะ
กะเจ้จุดธูปต่อต่องวดพวกเจ้าบ่รู้เรื่องเนาะพวกเจ้า จุดธูปต่องวด
เด้อ
ได้หกสามแปด
อืม
บาทนี้หลังจากจุดธูปแล้ว ต่อมาต่อมา หาขึ้นติดฝันสู่มือเลย ฝันแต่เรื่องเก่าๆเก่าๆขึ้นแรกฝันว่าเด็กหน่อยที่มาอยู่น้ำที่เป็นผีน่ะ
อืม ครับ
พาลัดป่าลัดดงไปไปพ่อบ้านยายทวดหลังเก่าบ้านยายทวดหลังเก่าหัน เราตายไปโดนแล้วล่ะ แต่ว่าปัจจุบันเขาเฮ็ดหลังใหม่แล้ว
ครับ
บ้านนี้อั่น เพิ่นก็หุงหาอาหารการกินอยู่คือเก่ายายทวดน่ะเพิ่นตายไปแล้ว
อืม
บ้านเลขที่แล้วเจ็ดสิบเอ็ด บ้านนี้มือรุ่นมากกับฝันครั้งที่สองอีก ฝันว่า แฟนน่ะไปมีกิ๊กคือเก่า
ห่วย
มือรุ่นมาฝันอีกว่าแฟนไปขับแท็กซี่ขั้นเก่าอยู่กรุงเทพ
อืม
แต่นี่ยี่สิบกว่าปีสี่สามสิบปีแล้วเนาะ
โอ
ฝันว่าเราไปขับแท็กซี่ขั้นเก่า
้ เก็บทะเบียนมาอยู่
บัดนี้มือมือนึงมาฝันอีกว่าไปเจ้าของไปเก็บงวดรถขั้นเก่าที่โอนให้เขาไปแล้วเขาผ่อนเบิดแล้ว เนี่ย นี่กับฝัน ฝันแต่แนวเก่าๆหาขึ้นหกขึ้น บัดนี้ขึ้นขึ้นที่หกกับฝันว่าไปพ่อเพื่อนเก่าแต่สมัยเรียนอยู่มสาม
อ้าว
ก็เลยงงบัดนี้เอ้าจุดธูปออกมาได้หกสามแปดเป็นหยังจังไปฝันเห็นแต่แนวเก่าๆหาขึ้นติดสันนี่บัดนี้วันพายใหญ่วันที่สิบเอ็ดเป็นบ่เจ๊ก็เลยไปขอขอตากับยายใหม่ว่ายาย เป็นหยังคือฝันเห็นแต่แนวเก่าๆจุดธูปได้เลยหกสามแปดนี่ มันเลขตกเก่ามันสิเก่าใด เก่าใดยายว่าซั่นขอจุดอีกรอบนึงเด้อก็เลยวางสิ ถ้าเลขมันสิออกตัวเก่าใดนี่ให้ขึ้นอยู่ในธูปจุดครั้งที่สองนี่ ให้เลขขึ้นมาเลยว่าเก่าใด บาดนี้ก็เลยไปจุด
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็เลยได้เก่าอีหลีเก่าวันเกิดเจ เจเกิดสิบหกธันวา มันออกไปเที่ยนึงแล้วเก่าวันเกิดเจ
หนึ่งหกธันวา
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ จะอธิบายให้ฟังแต่ว่าเลขมือถือเจว่าท่านได้ออก กับเคียงนั่นคันมาเขียนเพิ่มมันก็สิหลายเนาะเว้าเอาเลขมือถือเจที่ยังบ่ออก
อืม
มีห้าสามหนึ่งแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งศูนย์หกเก้า บ้านเลขที่เจก็หนึ่งเก้าหนึ่งเอ้า เขาเปิดแล้วดิบ่เศร้าดิบัดนี้
บ่ยังบ่ยังบ่ยัง
บ้านเลขที่บ้านเลขที่เจก็หนึ่งเก้าหนึ่งมันบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้อันรถที่เจขายได้วันที่ห้าทะเบียนสามสี่เก้าหนึ่ง
ครับ
ขั้นที่สองนี่เขายังบ่รับรถเขาสิรับรถหลังสงกรานต์ก็เลยบ่เอ่ยทะเบียนเอ่ยแต่ทะเบียนขั้นที่เขารับรถไปแล้ว บัดนี้เจไปจุดธูปใหม่นี่เด้อ นี่ จุดธูปครั้งที่หนึ่งได้หกสามแปด
ครับ
จุดธูปครั้งที่สองได้หนึ่งหกเจ็ด
ครับ
บัดนี้รถที่ขายได้วันที่ห้าทะเบียนสามสี่เก้าหนึ่งเจ๊ก็เลยมาตัดให้ธูปธูปนี่ หกสามหกแปดสามแปดเก้าหนึ่งนี่กันของทะเบียนรถสามสี่เจ๊ว่าได้ตัดให้หามันออก
อืม
กัดนี่ธูปครั้งที่สองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเก้าหันหัวขึ้น หันหัวขึ้นเท่านี้ นอกจากนี้แล้วเจ๊บ่มีเลขให้อีกต้องรอเศร้าหวยออกเพราะว่าเจ๊ไปขอบอกว่าถ้าเลขมันสิออกตัวเก้าใดนี่ให้ขึ้นมาในเลขธูปแม่นบ่มันก็ขึ้นตัวนี้ขึ้นมานี่เจ๊มักสิบหกวันเกิดเจ๊ดิ
อืม หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเด้อันเน้นหนึ่งหกแหละ แต่ว่าแต่ว่าอย่าเฝ้าอันนั้นเพราะว่าเจ๊ท่านได้ฝันอีกบอกว่ามือเลขออกเศร้าเลขออกถ้าบ่ฝันหยังเลยแสดงว่าเลขเขียนให้มามีแล้วออกแล้ว ออกในนี่ล่ะ แต่ถ้าบ่ฝันอีกนี่นี่ก็คือเลขนี่แหละจบเลย
ครับ
มีเท่านี้ เจ๊บอกตรงบ่ได้เด้อก็ต้องมีตัวหลอกเพราะว่าเจ๊จะป่วยยกตรงๆงวดศูนย์สามป่วยอยู่สองอาทิตย์บัดนี้บ่บอกตรงแล้วแล้วแต่พื้นฐานบุญถ้าพื้นฐานบุญเรามีอยู่ในนี่ก็ออกก็ได้คือเก่า
อืม อืม
ผู้ใดมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซื้อรถเลขนะผู้ใดขี้ตานี่ที่เหนียวบ่กินบ่ทานบ่ต้องซื้อเลขเจเด้อบ่ถือซื้อหมื่นเบิดหมื่นซื้อแสนเบิดแสน ผู้ใดขี้ตานี่ที่เหนียวบ่เฮ็ดบุญนำพ่อแม่บ่เฮ็ดบุญนำ นั่น
เดี๋ยวย้อนไปอีก
เท่าไหร่
นิดนึงครับที่ว่าฝันเห็นยายครับยายทวดน่ะเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับที่เพิ่นเสียไปพอจำได้บ่
โอ้ยตายแต่ฉันเป็นเด็กน้อยฉันจำบ่ได้จำได้แต่บ้านเลขที่ที่บ้านเลขที่หลังเก่าน่ะเจ็ดสิบเอ็ดมันเป็นตรงเลขธูปที่บ้านนี้ตรงเลขธูปที่บ้านเลขที่
อืม เจ็ดสิบเอ็ด อืม
ยายทวดนั่นเห็นเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดกับเขาวเพิ่นนั่งเฮ็ดกับเขาวอยู่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าตายแต่ฉันเป็นเด็กน้อยฉันจำบ่ได้ต้องไปถามคุณแม่
อืม ครับ
คันรถที่ขายได้ตรงเลขบ้านเลขที่ ขายได้วันที่ห้าบางหัน เลขมันอยู่ในนี่ล่ะกันเจ้เขียนให้แล้วมันก็ออกแต่ว่างวดนี้เจ้บอกว่าถ้าเลขเจ้เข้านี่ไอ้ไอ้ใครต้องได้ไก่ตีคู่หนึ่งดิ ไก่ตีหนึ่งคู่แล้วก็นั่งล่ำช้างม้าวัวควายให้ตากับยาย
อืม
เด้บอกเพิ่นบ่ได้บ่นแต่ว่าบอกคืองวดว่าหมอลำมาล่ะถ้าออกจากหมอลำมาให้เบิ่งน่ะได้เอาหมอลำมาให้เบิ่ง
อืม
บัดนี้บอกว่ายายนางลำงามๆสร้างมางัวควายแต่ว่าไอ้ไข่ต้องได้ไก่ตีคู่หนึงอยู่บนบ้าน นั่นแหละเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะโอนมาให้ถ้าถ้าออกในนี่ก็จะต้องได้ไก่ตีได้นั่น แล้วเงินเงินที่ที่ถ้าเลขเขานี่เจ๊ก็สิสร้างประตูโค้งแล้วก็เจดีย์สีดงยางอยู่วัดบ้านเจนี่แหละก็ประตูโค้งแล้วก็ปูมุจลินของเจเองเจไปสร้างปั้นไว้แล้วบ่ทันได้เสร็จ บ่ทันได้เสร็จเลขเขางวดนี้ก็สิได้อยู่ถ้าเลขบ่เข้าก็บ่ได้แล้วบุญเบิด
บุญเบิดครับ
ถ้าถ้าเลขออกอยู่ในนี่เนาะค่ะ
จ้า
เจกะ จะสั่งประตูโค้งว่า
จ้าแล้วก็เจดีย์สีดงยาง
เจดีย์สีดงยาง
ยังบ่แล้วยัง
ช้างม้าวัวควายให้ปู่กับย่า
จ้า จ้าไก่ตีให้ไอ้ไข่
ไก่ตีคู่หนึ่งให้ไอ้ไข่
จ้า
นะคะเลขอยู่ในนี่ล่ะ
จ้า
ถ้ามีหนึ่ง ถ้ามีอยู่ในนี่เนาะ
จ้า
บอกง่ายๆคือที่เจเขียนให้
จ้า จ้า กับร้อยเจฝันเสาหวยออกฟันธงอีกรอบนึงถ้าพวกเจ้ามาบ่ได้โทรมาเดี๋ยวฉันสิให้โทรศัพท์พวกเจ้าให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ครับผม
ว่าเน้นตัวใด
ค่ะ
ว่าตอนนี้บ่ทันเน้นให้แต่ว่าให้เอาไปเสี่ยงก่อนมันยังหลายมืออยู่กว่าหวยจะออกนะ
เจสิฟันธงให้ได้คือเช้าวันที่สิบหกเนาะ
จ้าจ้าเจ๊สิวงกลมให้เลยให้เน้นตัวใด
ค่ะ
นั่นแหละ
กระดาษแผ่นเก่าเองเนาะ
จ้าแค่นี้แหละ แต่ว่านี่ก็ฝันว่าเราไปขับแท็กซี่เลขตัวเก่าดิเนี่ย เนี่ยฝันว่าบ่บ่แน่ดิเนี่ย
อืม
ฝันว่าเราไปขับแท็กซี่คือเก่าวัน
สองเจ็ดศูนย์สอง
จ้าเจ๊เว้าคำเก่าช่องใดมาเจ๊ก็เว้าอันเก่าหมดเลย
ค่ะ
ครับ
สิบ่เปลี่ยนแปลงคำเว้าเลยเบิ่งช่องใดก็ซ้ำเบิ่งเจ๊คือเก่าเพราะว่า
จะให้ตัวเลขตัวเดียวกันบ่มีว่าจะคนละตัวเนาะค่ะ
จ้าจ้าเดียวกันเมิดจ้าจ้าตัวเดียวกันเมิด นั่นแหละแล้วรอบฝันอย่างเดียวยังมื้อเช้ามือหวยออกไผมาบ่ได้ให้โทรมาเดี๋ยวเจ๊สิอัดเสียงให้ออกอากาศให้ก็ได้
ค่ะ
อ่าเอาฝากเบอร์โทรเจ๊เด้อผู้ใดนี่เห็นบ่แต่เบอร์โทรบ้านออกแก๊กเทียเบอร์บ้านเบอร์บ้านออกแก๊กเทีย
ครับ อืม
สามศูนย์เจ็ดโอ้
เออออกทั้งสามตัวทั้งสองตัวติดต่อได้ทุกเบอร์แล้วจ้ะ
ค่ะ หนึ่งเก้าก็ออกสามแปดก็ออกออกหมดแล้วตอนนั้นเจ
จ้ะ จะออก เหลือสองเบอร์ว่าท่านออกก็คือห้าสามหนึ่งกับศูนย์หกเก้าโทรศัพท์เจยังบ่ออก
อืม แมนค่ะ
วันนี้มันสิออกอายุเจ
สามแปด
วันที่สิบหกเจเกิดสิบหกท่านว่าเนี่ยเลขถูกมันเป็นสิบหก เนี่ยมันต้องออกหนึ่งหกอ่า
สามเบอร์นี่โทรได้ซุเบอร์
อืม
หนึ่งหกหันหัวเป็นหนึ่งเก้า
เลยบ่ครับ โทรได้คู่เบอร์เป็นเบอร์สำรอง
โทรได้ทุกเบอร์ค่ะ
เป็นเบอร์สำรอง
อืมสำรอง นี่แหละ
เจ็ดหนึ่งเก้า
ออกเบิดเบิดบอเบอร์โทรเฮียนนี่ออกเลขเบิดบอ
สามศูนย์เจ็ด
แมนค่ะ
ยังสองเบอร์ว่าท่านออก เลขบัตรประชาชนเจกับหกแปดหกเด้อ หกแปดหกมันตรงเลขทูบครั้งที่หนึ่งบอหกแปดแปดหก
ตรงค่ะ
นั่นแหละอยู่ในข้อมูลเจทั้งนั้นเลยเลขออกแน่นอนอยู่ในข้อมูลเจนี่แหละ แต่ว่าให้ตรงบ่ได้เจจะป่วยแล้วก็บ่สบาย ต้องให้นี่มันก็น้อยแล้วล่ะ
ค่ะ
ซื้อจะซื้อหลายซื้อตัวละสิบสองบาทก็เหลียแหล่แล้วกลับไปกลับมา
แน่มันมัน
ที่โลภเอาหลายแสนหลายล้านมันบ่ได้ที่โลภ
คือจังก็ไอ้ซื้อสิบสองบาท
สิบสองบาทมันได้พันหนึ่งตัวหนึ่งน่ะ
ที่นว่าจะบอกเลขเพิ่มมาอีก
อืม
บ่แน่ดิ
<laughs> เออ
สิบสองบาทมันได้พันหนึ่ง
เออ คือต้องเน้นซื้อสิบสองบาทน้อง
เออกลับไปกลับมาบนล่างมันไม่ได้เอาตรงๆเด้อต้องกลับพร้อม
เออ อืม
บนล่างกลับให้ด้วยนี่หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยกลับไปกลับมาลงทุนมันก็มันได้อยู่แล้ว
อืม อืม
<coughs> แต่จะให้เจ้วงให้ก็สิวงให้ยามมื้อเช้าเลขออกพู้นแล้ว
แต่
เราขอฝันอีกก่อนว่า
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนไหมเลขน่ะเพราะว่ามันเคยเปลี่ยนเด้เลขให้ทั้งหลายขันบ่ออกในหนีเพิ่นสิมาเปลี่ยนยามมื้อเช้าทันทีเลยได้งวดศูนย์สามเขียนให้แล้วบ่ออกไปออกเลขไทยมาศูนย์สามศูนย์สามมาเนี่ยก็ป่วยอยู่เป็นอาทิตย์บ่บอกตรงไร
ครับ อืม
<laughs> เป็นป่วยมันลำบากบ่อยากป่วยจะเอาตัวอื่นมาอ้อมไว้ตัวไม่ผู้ใดมีบุญก็ได้ล่ะผู้ใดบ่มีบุญก็เสียใจด้วยนะคะ
อ่ะสรุปเนาะไม่เลขธูป
จ้ะ
หกสามแปดจุดธูปครั้งที่สองก็ได้หนึ่งหกเจ็ด
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็อันนี้คือเป็น
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนะครับ
ขั้นที่ขายได้วันที่หามันตรงบ้านเลขที่ตรงเลขถูกคือเก่า
อืม
เลขถูกก็หันหัวขึ้นเป็นเก้าหนึ่งนำถ้าเลขหกต้องหันหัวขึ้นพร้อม
เก้า
เลขหกกับเลขเก้าเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งเก้าหนึ่งหกเออ
สามสี่เก้าหนึ่ง
บ้านเลขที่กับหนึ่งเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้ออุ้ยคนฝันว่าพญานาคเล่นน้ำเฮียนเจอีกแล้ว
อืม อืม
งวดนั้นฝันตั้งสองคืนติดออกบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งงวดนี้ก็ฝันอีกแล้วว่าพญานาคเล่นน้ำมีคนฝัน
ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่เจหนึ่งเก้าหนึ่งเลขถูกมันก็หนึ่งหกหนึ่งเก้าหันหัวขึ้นคือเก่า
บ่แน่เนาะค่ะเก้าหนึ่งเนาะ
จ้าวันนี้ แต่เบิ่งว่าฉันสิมักเลขใดฉันสิวงให้ดอกมือเศร้าหวยออกนะสิวงให้
วันที่สิบหกเช้าวันที่สิบหกเนาะ
มื้อนี้วงบ่ได้มันทันได้ใกล้มือเลขออก
ค่ะ
อืม สิยันให้อีกรอบนึงอยู่
ค่ะ
ถ้าเจมั่นใจนักๆก็สิขีดถูกให้พร้อมวงแล้วก็สิขีดถูกให้พร้อมสำหรับคนที่สมองบ่เปิด
อืม
เน้นตัวใดเอาตัวใดอยู่หั่นล่ะโอ้มาถามลำไรเขียนตอนนี้ก็ชัดเจนพอแห้งแล้ว
เออ อ่าล่างหรือบนบ่บ่
ล่างบนแล้วแต่สิซื้อเอาบุญไผบุญมั่นบอกว่าได้
ค่ะ
ครับ
คุณซื้อล่างคุณก็ต้องซื้อบนคุณต้องกลับด้วยงั้นจะเสียดายแล้วก็เสียใจ
อืม
ล่างบนกลับพร้อมเบิดสุโตเลยค่ะเจ้าสิดีบ่ดีมันอาจจะได้บนได้ล่างก็ได้ในเจเขียนให้นี่
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างก็ได้มาได้ดิ เพราะว่ากวักมรกตเจออกดอกเพิ่มบ่หยุดอันนี้ก็สิเฮงคือเก่า
งวดนี้ก็ออก
ออกออกอีกไปเบิ่งได้เลยอยู่หน้าศาลนั่นออกเรื่อยๆ
ค่ะ
ออกเรื่อยๆเจมั่นใจว่าสิเฮงจะสิเฮงตัวใดเท่าล่ะยายมาแล้วสัมภาษณ์ยายว่า
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณ ค่ะ
โอเค อืม
ปีใหม่ปีใหม่ไทย
จ้าปีใหม่ไทยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญโชคลาภมันหมานเด้อวันที่สิบหกผู้ใดบ่เคยถือนำเจก็ให้ถือหลายๆเด้อ
สาธุสาธุ
จ้า
อืม
ขอหลาย
ผู้ใดเคยผู้ใดเคยถือนำเจก็ให้ถือหลายก็เก่าเยอะๆรวยๆรวยๆล่ะจ้า
ๆค่ะสาธุสาธุค่ะ
จ้า